สวัสดีค่ะ ก็นำบรรยากาศของเส้นทางที่เราจะไปบ้านหอมเทียนอยู่ที่จังหวัดราชบุรีมาฝากนะคะ ก็เริ่มปัก GPS ที่อำเภอสวนผึ้งนะคะ ก็ตามที่ปักเนี่ยก็คือไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วไม่ได้ไกลมากนะคะ เส้นทางเป็นลาดยางสวยงามค่ะ นะคะขับไปเรื่อยๆนะคะ ตามเส้นทางก็ชิดซ้ายไว้นะคะ เพราะว่าเราขับมาฝั่งนี้นี่ก็คือ เราจะเลี้ยวฝั่งซ้ายบ้านหอมเทียนอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ก็เป็นที่อีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะคะ ควรไปเที่ยวชมให้ได้ เพราะว่าจะมีวิวที่สวยงาม แล้วก็มีเทียนนะคะ มีเทียนหอมหลายรูปแบบให้เราชมนะคะ มีจุดถ่ายภาพเยอะมากนะคะ พอเข้าไปข้างในแล้วคือเยอะเยอะเลยใช้เวลาณจุดนี้นี่คือประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงนะคะ คือสวยใช้ได้ค่ะ เราแวะทางเข้าแรกได้เลยนะคะ เพราะอีกฝั่งหนึ่งเป็นทางออกค่ะ อันนี้คือขับเลยมาแล้ว ก็มีสถานที่จอดรถนะคะ แล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่ในนั้นช่วยดูให้นะคะ
But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no,
ถ้ามีโอกาสได้มาชมนะคะ นอกจากเดินดูเทียนหอมแล้วนะคะ แนะนำให้ขึ้นไปที่จุดชมวิวร้านกาแฟด้านบนสุดนะคะ จะมีวิวสวยๆ เห็นทิวเขาทิวภูเขาเนี่ยถ่ายภาพได้มีมุมถ่ายภาพค่อนข้างเยอะเลยค่ะ นั่งทานกาแฟชิลๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
Not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.